กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับกับผมขอร่วมอภิปรายในการรับทราบรายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ครับท่านประธาน ท่านประธานครับผมมีข้อสังเกตในรายงานฉบับนี้ ก็คือทางปปงได้รายงานผลการปฏิบัติงาน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่หน้า เจ็ดสิบ เป็นต้นไปนะครับ ก็ผมมีความสนใจผลการปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับการรับเรื่องราวร้องทุกข์คล้ายๆกับท่านสสได้ สักครู่นี้ได้มีการมีข้อข้องใจเรื่องการ ชี้ช่องทางพี่น้องประชาชนร้องเรียนนี่แหละครับร้องทุกข์ทางสายด่วนปปง หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นี่แหละครับ แต่ท่านบอกว่าในการรับเรื่องราวร้องเรียนเนี่ย และการแจ้งเบาะแส เป็นเพียงวัน ในเวลาราชการเท่านั้น นั่นคือทำในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดยาวๆท่านไม่เปิดบริการให้พี่น้องประชาชนร้องเรียน เพื่อแจ้งเบาะแสใดๆนะครับอันนี้ก็ก็เป็นข้อข้อความเห็น แล้วยังเปิดเพียงเวลาราชการเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา สามสิบนาที หากเช้ากว่านั้นหรือเย็นกว่านี้ ช่องทางนี้ประชาชนไม่สามารถที่จะแจ้งเบาะแสในการกระทำความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินได้เลยครับ เรื่องนี้กับผมคิดว่ามันไม่ น่าจะเกิดประโยชน์ต่อการอำนวยความยุติธรรม ให้แก่พี่น้องประชาชน และยังไม่เอื้อให้พี่น้องประชาชนที่จะแจ้งเบาะแส ให้ท่านจัดการกับการฟอกเงินสักเท่าไหร่ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับเพราะว่าสมัยนี้ ไอ้ความผิดที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา การฟอกเงินมันเกิดขึ้นได้ทุกสถานที่ แล้วที่สำคัญนะครับอาชญากรรมใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศ ก็เช่นกันเว็บพนันออนไลน์ ปัญหาฉ้อโกงพี่น้องประชาชน แชร์ออนไลน์มันเกิดตลอดเวลาครับมันไม่เลือก วันเวลาสถานที่หรอกครับท่านประธาน ท่านประธานครับอาชญากรรม และผู้ที่กระทำความผิดพวกนี้ มันไม่เลือกเวลา กระทำความผิดหรอกครับท่านประธาน พูดง่ายๆเว็บการพนันฟุตบอลออนไลน์มีที่ไหนล่ะครับเขาจะเปิด แทงกันกลางวัน ฟุตบอลยุโรปมันตรงกับเวลากลางคืนของประเทศไทยครับท่านประธานเขาไปแทงช่วงเวลาบอลเตะครับท่าน เจ้าของเว็บไซต์ก็มีการโอนเงินยักย้ายถ่ายเทไปบัญชีม้าต่างๆแล้วทำไมช่วงมันก็ไม่ได้ทำในช่วงกลางคืนทั้งนั้นนะครับมันก็ทำเวลาเตะบอลมันก็โอนเงินโอนทองในเวลานั้นทั้งนั้น แล้วแบบนี้ท่านจะสามารถจัดการเว็บไซต์ พนันออนไลน์ได้อย่างไร ท่านครับเรื่องร้องเรียนและเบาะแสในวันและเวลาราชการนั้นเนี่ย นี่แหละที่ผมมีความข้องใจที่อยากจะขอแนะนำท่าน ท่านจะเข้าเวรเข้ายามหาเงินหาทองเพื่อที่จะไปจ้างบุคลากรเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ให้มันทันเหตุการณ์นะครับ นี่เป็นการยกตัวอย่างของผม คือปัญหาการฉ้อโกงของพี่น้องประชาชนทุจริตต่อหน้าที่ปัญหา การปลอม ละเมิดลิขสิทธิ์ปัญหาการรับของโจร ปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับการฟอกเงินทั้งนั้นแหละครับท่านประธานครับ อย่างกรณี เมื่อเช้านี้ผมประชุมคณะกรรมการแรงงานก็มีการร้องเรียนมาที่เกี่ยวข้องกับบริษัทจัดหางาน ที่โกงแรงงาน ท่านก็สามารถไปดูไปตรวจสอบได้ว่าไอ้บริษัทเนี่ย บูรณาการกับกระทรวงแรงงานสักหน่อยกรมจัดหางาน ก็ท่านก็สามารถว่าไอ้พวกนี้มันร่ำรวยผิดปกติมันโดยหยาดเหงื่อแรงงานของแรงงานน้ำตาตกครับเขามาร้องเรียนสองบริษัท ถูกต้มไป ไปเยอรมัน นะครับแล้วก็ถูกหลอกไปทำงานเกาหลีเอาเงินเขา สดสดร้อนร้อนครับ ก็กรรมการแรงงานก็เพิ่งแก้ไปก็ไปตรวจสอบดูซิว่ามันร่ำรวยผิดปกติไหมที่มันโกงจากหยาดเหงื่อแรงงานของพี่น้องประชาชนเนี่ย และต่อมาอีกประเด็นนะครับตาราง ตารางที่รับร้องเรียน เนี่ยอยู่อยู่อยู่ในนี้แหละครับเนี่ยตรงนั้นที่ผมผมผมดูนะครับ วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงสามสิบกันยายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบหกท่านบอกว่าได้รับการร้องเรียน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เรื่องครับ ท่านประธานดูในตารางนะครับ ท่านได้รับเรื่อง หนึ่งพัน เอ่อเรื่องท่านได้มีสายด่วนเข้ามานี่ แค่สองเรื่องผมวงเล็บไว้นะสองเรื่อง ใช่ครับก็ผมพูดไม่ผิดนะครับ สองเรื่อง ท่านได้รับเรื่องผ่านหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เนี่ยเพียงแค่สองเรื่องเท่านั้นเอง แล้วดูปีหกหกหนักกว่าปีหกห้าอีกนะครับท่านร้องมีร้องแค่เรื่องเดียวครับท่านครับ แสดงว่ามันไม่มีใครรับเวลาผมเคยโทรศัพท์ไปแต่ไม่เคยโทรไปปปงมันจะมีเสียงอะไรตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเหมือนสายไม่ว่างนี่แหละครับมันเหมือนกันหรือเปล่ากับกับไอ้สายด่วนอื่นๆนะครับ สถานการณ์เกี่ยวกับอาชญากรรมทุกวันนี้ มีให้เห็นทุกวี่ทุกวันครับท่านประธานครับ บัญชีม้า ต่างๆเยอะแยะไปหมดแต่ทางปปงบอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนเพียงหนึ่งเรื่อง เนี่ย ดังนั้นกับผมอยากจะให้ทางปปงได้มีการตรวจสอบนะครับเปิดช่องทางหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เนี่ย ที่มันไม่ได้ผลเนี่ยมันเพราะอะไร และท่านจะสามารถเปิดได้ในเวลาราชการนอกราชการอะไรหรือไม่เนี่ยก็ผมเพียงสงสัยเท่านั้นแหละครับ และ พี่น้องประชาชนไม่สามารถที่จะติดต่อท่านได้ท่านอย่าลืมนะครับว่าอาชญากรต่างๆมันก็ทำผิดหลอกลวงฉ้อโกงเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแค่เงินแค่มันต้องการเงินนะฮะ มันหลอกลวงคอเซ็นต้งกันเยอะแยะที่เราก็เห็นเห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้แม้กระทั่ง เอ่อเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด ผมอยากจะขอกราบเรียนนะครับท่านครับ เมื่อสองวันก่อนเนี่ยนะเอาวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมานั้น ผู้บังคับการจังหวัดอุดรธานี นะครับ ท่านพลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวชาญวณิชรอง ผู้บังคับการตลอดจนผู้กำกับการ นะครับ อำเภอเมืองและรองผู้บังคับการตลอดทั้งหมดสามารถจับยาบ้าได้หนึ่งล้านสามแสนเม็ดและก่อนหน้านั้นอีกแปดแสนเม็ด และก่อนหน้านั้นก็สามารถ สามารถจับเ, เรื่องคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงพี่น้องประชาชนได้ได้เงินกลับคืนพี่น้องล้านบาทและก็จากวันที่ห้าและวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานั้น ก็สามารถจับยาไอซ์ มันจะไปทางอากาศครับ ท่านผู้บังคับการนี่แหละ ชื่อสุวรรณนี่แหละผมต้องชื่นชม และสามารถร่วมกับเจ้าที่การท่าอากาศยานอุดรธานี สามารถจับยาไอซ์ได้ห้าสิบสี่กิโล มันไปทางอากาศแล้วครับ แล้วสามารถจับยาประมาณสักห้าสิบสี่ล้านและเมื่อวันที่สิบแปดต่อมาอีกสามารถจับยาบ้าได้อีก ทางผู้บัญชาการภาคภูธรภาคสี่ร่วมกับผู้บังคับการตำรวจภูธร อยู่สายสืบอุดรเนี่ยแหละครับมันรู้ว่ามันจะข้ามโขงมาก็ไปจับได้ที่อำเภอสะไคจังหวัดหนองคายจำนวนสามล้านสี่แสนเม็ดเป็นเงินจำนวนที่เป็นมูลค่ายาบ้านี่ หนึ่งร้อยสองล้านสามแสนบาทครับท่าน พวกนี้ท่านต้องบูรณาการร่วมกันว่าไอ้พวกนี้มันมันไปยังไง นะครับ ถ้ามันจับได้ที่อุดรถ้ามันผ่านไปถ้าเราไม่จับได้ไปโคราชล่ะ นะครับถึงขอนแก่นไม่เป็นบ้าหมดทั้งขอนแก่นเลยครับ ถ้าเราจับไม่ได้ ถึงว่าถึงกรุงเทพอีก อีกหน่อยมันก็จะเป็นบ้าทั้งประเทศนะครับณเวลานี้ผมต้องพูดแล้วฮะเพราะฉะนั้นต้องเอาตัวตนต้องยึดทรัพย์พวกนี้มึงอยู่เฉยๆมึงร่ำรวยมาขนาดนี้เลยเหรอ นะครับต้องบูรณาการกับทางปปสต้องทุกอย่างทางปปงต้องเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้ตามนโยบายของรัฐบาลโดยพระท่านแปลงทาน ชินวัตรเนี่ยนะที่เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งจะกำลังจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่แหละ ผลงานก็ออกมาเยอะแยะจับบุหรี่ไฟฟ้าก็ตรวจสอบว่ามึงร่ำรวยเพราะบุหรี่ไฟฟ้ามึงเอายังไงนะครับที่มีผลงานอยู่นี้ปปงต้องเข้าไปไปช่วยด้วย นะครับต้องยึดทรัพย์ให้หมด พวกนี้มันต้องของเถื่อนเนี่ยต้องต้องเอาให้มันราบคาบครับท่านครับ ผมให้กำลังใจกับท่าน รองเลขาธิการและคณะที่มาในวันนี้ และให้กำลังใจที่ท่านจะต้องนำไปปฏิบัติในการที่จะเอาให้ได้ไม่ใช่ความผิดเบื้องต้นแล้วมันสาวลึกไม่ได้พอถึงสาวลึกไปเจอตอนู่นนี่นั่นท่านอย่ากลัวครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเดินไปตราบใดที่รัฐบาลชุดนี้จะเอาจริงเอาจังเป็นวาระแห่งชาติของ ในการปราบปรามยาเสพติดอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย นะครับก็ขอให้พวกท่านจงดำเนินเพียงเพียงฝากครับมันต้องหลายหน่วยงานนะครับแต่มาตรงนี้แล้วมันก็อดไม่ได้ที่จะพูดเรื่อง เรื่องต่างๆเหล่านี้ให้ท่านได้รับทราบเช่นเดียวกันเพราะกลัวท่านจะเหงาครับพูดแค่ไม่กี่คนขอกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับต่อไปนะ